สำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นเรื่องของ Data Transfer นะครับ คำสั่งแรกนะครับคำสั่ง move 16 bit data นะครับ 16 bit data หมายถึงนะครับ data 1 word นะครับคือ data จำพวก D นะครับ W data ถ้าของเป็น Mitsu ก็คงเป็น R อะไรประมาณนี้นะครับ มันจะเป็น register 16 บิตนะครับต่อ 1 ตัว อย่างเช่น D0 ก็มี 16 บิต D1 ก็มี 16 บิต ประมาณนี้นะครับ การ ใช้คำสั่ง move เนี่ยก็คือการ ย้ายจากที่หนึ่งสมมติว่าต้องการ move data จาก D0 ไป D1 นะครับจำนวน 16 บิตนะครับ ก็ ประมาณนี้เลย ค่าที่มันสามารถ move ได้นะครับก็คือ ได้ตั้งแต่ลบ32768ถึงบวก32767นะครับ ก็เป็น 16 บิต size binary นะครับสามารถ move ได้ ในนี้ detail มีอะไรอีก Application Device นะครับสามารถ move ได้หมดเลยนะครับ X Y L L S M F B S B S นะครับ แล้วก็ที่เป็น Word เนี่ย ก็ move ได้ T S T C นะครับ move ได้หมดเลย ยันกระทั่ง buffer memory นะครับ ในส่วนนี้เดี๋ยวเขียนตัวอย่างให้ดูหลายๆตัวอย่างแล้วกันนะครับ ที่คำสั่ง move โอเคอันนี้โปรแกรมก่อนนะครับผมขอลบทิ้งทั้งหมดเลย อย่างแรกนะครับผมจะ move ค่า k x 0นะครับ ผม move k 100 ไปที่ d 0 k 100 คือค่าคงที่ นะครับเป็นค่าบวก move k 100 ไป 0 ไปที่ d 0หมายความว่า ตอนนี้ค่า d 0มีค่าเท่ากับ0นะครับ move k 100 เข้าไปคือผม เติมค่า d 0ให้มีค่า100นะครับ อันนี้ตัวอย่างที่1แล้ว register เนี่ยครับมันจะจำค่า d ค่า100ไว้ใน d 0เลยนะครับ ตัวอย่างที่2นะครับ ผมจะ move ค่า x 1นะครับ ผม move ค่าคงที่เหมือนกัน move ค่า k ลบ100ไปที่ d 1อันนี้คือการ move ค่าทางด้านลบนะครับ ก็คือ move ค่าลบนั่นเอง ก็วิธีการเขียนก็คือเขียนแบบนี้นะครับ move ค่า k ลบ k ลบ100ไปที่ d 1นะครับ ต่อไปนะครับ มันสามารถ move c move t ได้หมดเลยนะครับ move ค่า c ค่า t นะครับ อันนี้ x 2อย่างนี้ก่อนดีกว่า t 0 k 1 0 h ดีกว่านะครับ F8 เอา h โอเค เลข0เกินไปนะครับ กด อ๋อ ยังไม่กดนะครับ ผมก็จะ move ค่า t 0ไป d 2อย่างนี้ก็หมายถึง ผมจะ move ค่า t นะครับ ที่มันเข้าไปเรื่อยๆเนี่ย ไปเก็บใน d 2นะครับ มันก็จะเก็บใน d 2ถ้าสมมุติเราหยุด อันนี้ก็ยังจำค่าอยู่นะครับ แต่ว่าเริ่มใหม่มันก็จะเริ่มเท่ากันเหมือนเดิมประมาณนี้นะครับ ที่เก็บได้นะครับ C ก็เก็บได้เช่นกัน อันนี้ผมจะให้ตัวอย่างแปลกๆนะครับ คือ SM 412 413 410 อันนี้คือ clock pulse นะครับ ผมไม่แน่ใจว่า 41 411 น่าจะ100 millisec นะครับ ผมให้เป็น C 0 K 1000 แล้ว D3 โอเค สมมุติผม on x2 นะครับ อันนี้ก็จะนับ อันนี้คือ move counter เข้ามา move counter t0 มาใส่ใน d2 นะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือ เอ้ย อันนี้ move timer t0 มาอยู่ใน d2 นะครับ ค่าปัจจุบันของมัน ส่วนอันนี้ move counter นะครับ มาเก็บใน d3 นี่ก็คือคำสั่ง counter ได้ move แบบง่ายๆนะครับ เมื่อกี้เห็นมี move bit ด้วยนะครับ สามารถ move bit move bit นี่ move ได้ยังไงนะครับ วิธีการคำสั่งของการ move bit ก็คือ x 3นะครับ ผมเขียนให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วกัน แล้วก็ผมจะ move bit m นะครับ ผมใช้ sm 400ครับ SM 400เนี่ยจะเป็น always on ของ CPU นะครับ เมื่อ always on เมื่อ CPU on เนี่ย SM 400จะ on นะครับ ผมจะ on M0 M1 แล้วก็โอเค แล้วไม่ดี ผมเปลี่ยนเป็น SM401 ตรงนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะ force M0 M1 M2 ตรงนี้ผมจะ move นะครับ K1 เดี๋ยวผมจะบอกว่า K1 K1 M0 D อันนี้ MO M0 D 4 มาดูนะครับว่ามันหมายความว่าอะไร K1 ตรงนี้หมายถึง digit นะครับ1 digit 1 digit ก็หมายถึง อธิบายยังไง มันจะเก็บค่าเนี่ยครับ มันจะจำ 4 บิตนี้นะครับ move ค่าของ 4 บิตเนี้ย แล้วให้มันกลายเป็นค่า decimal นะครับ มาเก็บใน B4 ตอนเนี้ย 4 บิตนี้ off หมด สมมุติว่าบิตแรกอ่ะจะมีค่าเท่ากับ 1 ครับ บิตที่ 2 มีค่าเท่า 2 บิตที่ 3 มีค่าเท่ากับ 4 บิตที่ 4 มีค่าเท่ากับ 8 นะครับ สมมุติว่าผม force บิตที่มีค่าเท่ากับ 8 อ๋อมัน force ไม่ได้นะครับ ผมใส่ M10 force ไม่ได้เพราะ เป็น output อยู่นะครับ 12 แล้วก็ 13 ผมจะ force M นี้นะครับ ถ้า force ที่คอยมัน force ไม่ได้ครับ โอเค ผมจะ force นี้ M13 นะครับ มีค่าเท่ากับ 8 นะครับ M3 มีค่าเท่ากับ 8 M2 มีค่าเท่ากับ 4 รวมกันก็เป็น 12 ครับ ส่วน M นี่มีค่าเท่ากับ 2 ครับ แล้วก็ M0 มีค่าเท่ากับ 1 นะครับ อันนี้ก็คือการอ่านค่า K1 คืออ่านค่า 4 บิตนี้นะครับ จะมีค่าเท่ากับ 15 นั่นเอง อันนี้คือการ move bit นะครับ โอเค การ move น่าจะเข้าใจนะครับ เป็นแค่การย้ายค่าเข้าไปเก็บใน register นะครับ เรามี คำสั่ง move นะครับคำสั่งนี้ คำสั่งต่อไปเป็นคำสั่ง bmove แล้วกันนะครับ x 10 b move x เอ้ย d 0 ไป d 10 มาดูกันว่ามันหมายความว่าอะไรนะครับ กด F8 incorrect อ๋อจำนวนนะครับ K4 B move ขอดูนิดนึงนะครับ B move นะครับ มันจะมี operand อยู่ 3 ตัวด้วยกันนะครับ ตัวแรกคือ S S เนี่ยคือ head device นะครับ head device คือ data ก่อนที่จะ transfer data source data ต้นทางนะครับ D นี่คือ head number transfer destination device ก็คือdestination เริ่มต้น สมมติว่าเริ่มต้นของเราคือเมื่อกี้ผมเขียนไปคือ D10 นะครับ จุดเริ่มต้นคือ D10 ที่จะไปเก็บนะครับ อันนี้ head device เมื่อกี้ผมเขียน D0 ก็คือ head device ที่จะส่งนะครับ ส่วน operand ที่ 3 นี่ก็คือ n n เนี่ยก็คือจำนวนที่จะ transfer นะครับ มันจะสามารถส่ง data นะครับ copy data 1 ทีเนี่ย 65,535 word นะครับ ย้ายไปอีกที่หนึ่งได้ทีละ 65,535 word เลยนะครับ ก็ย้ายได้หมดเลยครับ ย้ายได้ x y l m x y m L f b นะครับ ย้ายได้หมดเลย ส่วนที่เป็น word ก็ย้าย T ได้ D W ได้หมดนะครับ โอเค มาดูตัวอย่างนะครับ วิธีการย้าย เมื่อกี้ผมเขียนโปรแกรมส่วนนี้ไว้ ผมให้ค่า ให้มีค่าเท่ากับสักเท่านี้นะครับ ผมจะฟอร์สให้ทั้ง 3 ตัวนี่มีค่าหมด ทั้ง 4 ตัว แล้วผมใช้นี่นะครับ watch นะครับ watch 1 watch 1 ผมจะดู D 0 watch ถ้าใครไม่รู้ว่าใช้ทำอะไรนะครับ ไปดูวิดีโอเรื่องการมอนิเตอร์นะครับ ในหน่วยการเรียนรู้เรื่องการมอนิเตอร์ D1 D2 D3 D0 D1 D2 D3 นะครับ ผมคลิกขวาแล้วก็ start watch ครับ จะเห็นว่า D1 D2 D3 เนี่ยมีค่าวิ่งอยู่เรื่อยๆเลยนะครับ ตอนนี้ ต่อไปนะครับ ผมก็จะสร้าง watch ขึ้นมาอีกอันหนึ่งก็คือ watch 2 ผมจะใส่ d 10 d 11 d 12 d 13แล้วก็ทำให้มัน float ครับ คลิกขวานะครับ ให้มัน float float ก็คือให้มันลอยอยู่ข้างบนนี้ มาดูการ execution ของคำสั่ง bmove นะครับ ผมอธิบายคำสั่งอีกทีนึงครับ การทำงานของคำสั่งนี้ก็คือ การทำงานของมันก็คือมันลอย แต่มันมองไม่เห็นนะครับ ขอให้มันลอยอีกทีนึงก่อนพอมันลอยแล้วมันเลื่อนขึ้น งั้นผมจะย้ายขึ้นข้างบนนะครับ มาดู Data กันครับ ตอนนี้ D0 มีค่าเท่ากับ 100 ครับ D1 มีค่าเท่ากับ -100 D2 มีค่า 10,000 นะครับ D3 9,000 คราวนี้ผมต้องการที่จะใช้คำสั่ง bmove ครับ move D0 นะครับ ค่า D0 เนี่ย ไปเก็บไว้ที่ D10 จำนวน 4 ตัวนะครับ ก็คือตั้งแต่ D0 D1 D2 D3 ไปเก็บที่ D10 11 12 13 นะครับ เราใช้คำสั่งนี้เลย bmove ผม force x10 ครับ คราวนี้ Data มาแล้วนะครับ ก็คือ 100 ลบ 100 1,000 แล้วก็ 1074 ตัวนี้มันวิ่งเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ force on x เนี่ยให้มัน on ยาวนะครับ ถ้าผม force on ให้มัน on ยาว มันก็จะ move มาต่อเนื่องเลยครับ ทำให้มันค่าเท่ากันตลอดนะครับ อันนี้คือคำสั่ง bmove ครับ น่าจะอย่างนี้น่าจะเห็นภาพแล้วก็เข้าใจได้ง่ายมากๆนะครับ ต่อไปนะครับคำสั่งต่อไปคำสั่ง fmove นะครับ x 11 ไป D10 K4 มาดูนะครับว่าคำสั่ง f move หมายถึงอะไรนะครับ คำสั่ง f move ครับ transferring identical 16 bit block data นะครับ มันคือคำสั่งที่ เราจะใส่ค่าคงที่ไปใน register ครับ ปกติถ้าเราเมื่อกี้เรามีเห็นคำสั่ง move ใช่ไหมครับ เรา move k 100ไปที่ d0 d0 ก็จะมีค่า k 100แต่ว่ามีค่า1 k 100แค่ ตัวเดียวครับ แต่ถ้าเป็นคำสั่ง f move นะครับ เราสามารถ move k 100ไปที่ d0 แล้วก็ จาก d0 ไปอีกกี่ตัวนะครับ ก็คือสมมติว่าผมใส่ จาก d0 ไปถึง d4 เงี้ย ผมก็ใส่ k 5 อย่างนี้นะครับ ก็คำสั่งนี้นะครับก็จะมี operand อยู่ 3 ตัวครับ ตัวแรกคือ s นะครับ ก็คือ data ที่จะ transfer ไป data ที่จะ transfer ไปจะเป็น d เป็นอะไรก็ได้นะครับ ส่วนอันที่ 2 ก็คือ h device ที่จะ h device transfer นะครับ คือ destination ที่จะเก็บ data ตัวที่ 3 ก็คือ number transfer นะคือจำนวนนะครับจำนวนที่จะย้ายไปนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผม ทำตัวอย่างให้ดูนะครับ จะได้เห็นภาพ ง่ายขึ้น ตอนนี้ผม กด F4 นะครับ F4 ตอนนี้นะครับค่าของ D10 มีค่าเท่ากับ D10 ถึง D13 มีค่าเท่ากับ100 100ลบ100 1 1236 นะครับ คราวนี้ผมใช้คำสั่ง f move k 999 d10 k4 นะครับ มันหมายถึงผม จะ move ค่า k 999เนี่ย ไปใส่ d10 d11 d12 d13 นะครับ 4 ตัวนี้ก็หมายถึง k4 ตรงนี้นะครับ ผม force on ครับ ทุกตัวมีค่าเท่ากับ 999 นะครับ อันนี้น่าจะเข้าใจ ง่ายๆ ขึ้นอีกนิดนึงครับ น่าจะเห็นภาพนะครับ K 10นี้เอ้ย K 999นี้เราสามารถเปลี่ยนเป็น อะไรก็ได้นะครับ สมมติผมเปลี่ยนเป็น D3 ที่มีค่ากำลังวิ่งอยู่ ตอนนี้นะครับ ผม transfer เข้าไป คราวนี้ d 10 11 12 13 มีค่าเท่ากันนะครับ แล้วก็วิ่งเท่ากับค่า d 3นะครับ อันนี้น่าจะง่ายๆนะครับคำสั่ง move ครับ ก็คือคำสั่งย้าย Data ไปใส่ ย้าย Data อีกที่หนึ่งไปใส่อีกที่หนึ่งนะครับคำสั่ง bmove ก็คือ block move นะครับ data จากอีกที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งแต่สามารถใส่จำนวนได้นะครับ ส่วน fmove นะครับ ก็คือการใส่ data ค่าหนึ่งนะครับหนึ่งค่าไปใส่ในอีกที่หนึ่งในหลายๆจำนวนนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้ครับ3คำสั่งนี้